ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ทีมน้องใหม่แห่งศึกไทยลีกสองครับโซนเหนือครับเดินเครื่องเจรจากับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเพื่อขอยืมตัวทางด้านเจ้าสราวุธกัญญาณบัณฑิตครับประกาศหลังดีกรีทีมชาติไทยชุดอันดับสี่เอเชียนเกมสองพันสิบสี่มาร่วมทีมครับโดยความเคลื่อนไหวของทางด้านลำพูนวอริเวอร์ครับทีมแชมป์ไทยลีกสามซึ่งเป็นน้องใหม่แห่งไทยลีกสองครับหรือเรียกได้ว่าเจ้าบุญทุ่มครับที่มีเป้าหมายจะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งให้ได้ภายในฤดูกาลเดียวครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับได้เดินเครื่องเสริมทัพทางด้านแข้งดังเข้ามาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องครับอาทิเช่นทางด้านควอนแตฮีประกันหลังชาวเกาหลีใต้และทางด้านเตียโกชูปาร่าครับแต่ยิงบราซิเลียนทางด้านลงนชัยลังสีโรจน์ครับและทางด้านแซมมวนครับแต่ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าลำพูนวอริเวอร์ครับกำลังเดินหน้าเจรจาทาบทามกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อขอยืมตัวทางด้านเจ้าเฟสสราวุธกัญญาณบัณฑิตประการหลังดีกรีทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสี่ ปีชุดอันดับสี่เอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้มาร่วมทัพครับ โดยทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟ ซี ครับน้องใหม่แห่งศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทำการเปิดตัว สาม นักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับประกอบด้วยทางด้านอากีนาโดกองหลังจากฟิลิปปินส์จากทางด้านตราด เอฟ ซี ณัฐพงศ์กองหลังจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี และทางด้านวรากรทองใบกองหน้าดาวรุ่งจากชลบุรี เอฟ ซี ครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอากีนาโดครับผ่านการลงเล่นให้กับหลายทีมในบ้านเกิดครับไปตั้งแต่ทางด้านโลยาลา เอฟ ซี ตามมาด้วยทางด้านโกบอน เอฟ ซี และทางด้านเซเรสเนโกร เอฟ ซี ก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านเปรัก เอฟ ซี ทีมในลีกมาเลเซียครับและจากนั้นครับได้ย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับตราด เอฟ ซี เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับลงสนามในลีกไป สิบเจ็ด นัดนอกจากนี้ครับยังเคยติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ถึง สามสิบแปด นัดครับและผ่านการลงช่วยชาติในรายการสำคัญทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทางด้านเอเชียนครับรอบคัดเลือกมาแล้วครับสำหรับทางด้านอามานีอากีนาโดครับ ต้องยกเครดิตนี้กับคิดไซโค้งอีกเลยครับเมื่อโดยกูรูฟุตบอลไทยชื่อดังอย่างคุณเจวรปัตรครับเผยสาเหตุที่หลายสโมสรครับยังไม่สามารถปิดดีลคว้าสุพรรณทองสงค์กองหลังกัปตันทีมของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับไปเสริมเกมรับเนื่องจากค่าเหนื่อยเรียกถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับโดยตอนนี้ครับทีมที่สนใจจริงจังและยื่นข้อเสนอไปให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็คือทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดที่พร้อมจ่ายค่าตัว สิบ ล้านบาทตามที่ตั้งไว้ครับแต่ติดปัญหาที่ค่าเหนื่อยครับเนื่องจากทางด้านสุพรรณทองสงค์ครับต้องการถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนทำให้ล้มเลิกความสนใจไปก่อนครับและเราต้องมาคิดครับว่าติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีทีมไหนจ่ายค่าเหนื่อยตามที่นักเตะเรียกร้องได้หรือไม่ครับหรือถ้าไม่มีทางด้านสุพรรณทองสงค์หรือเจ้าเชนครับจะต้องอยู่กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี อย่างน้อยจนหมดสัญญาครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ